สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่ Coffee ร้านกาแฟอเมซอนที่เลียบหาดจอมเทียนเป็นร้านที่อร่อยที่สุดในแถบนี้ ถึงจะมีอเมซอนหลายสาขาแต่สาขานี้เป็นสาขาที่อร่อยที่สุด ใกล้ๆกับซอย 5 นะคะ ซอยตม อร่อย วันนี้ออเดอร์เป็น มอคค่า อร่อยสุดๆไปเลย วันนี้มากับผู้ชายค่ะ ผู้ชายหนึ่งคน Hello.
สวัสดีครับ
Today you order
สบายดี
Mocha Espresso.
Espresso.
Good.
You know. Hmm. Tastes like coffee.
<laughs> Just like coffee. Coffee ก็คือ <laughs> just coffee. You talk just like coffee.
Tastes like coffee. Go figure.
Very good for you. I see. เดี๋ยวจะให้ดูด้านนอก เดี๋ยวเขาจะมีการแข่งขันเรือใบที่นี่นะคะ ตอนนี้ที่หาดจอมเทียนพัทยามีกิจกรรมเยอะมาก ไม่รู้ว่าจะไปดูกิจกรรมไหนทั้ง Music Festival วันที่ 8
น้ำแข็งน้อยนะคะน้อยน้อยน้ำแข็งน้อย
กินกาแฟก่อนดีกว่า แล้วค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย everyone see you.